การโอนสินทรัพย์ระหว่างกรม การโอนสินทรัพย์ระหว่างกรมสามารถดำเนินการได้ตามระเบียบกระทรวงการคลัง ว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ข้อ สองร้อยสิบห้า วงเล็บ สาม ให้โอนแก่หน่วยงานของรัฐ หรือองค์การสถานสาธารณกุศลตามมาตรา สี่สิบเจ็ด วงเล็บ เจ็ด แห่งประมวลรัษฎากร โดยให้มีหลักฐานการส่งมอบไว้ต่อกัน หลักเกณฑ์การโอนสินทรัพย์ระหว่างกรม หนึ่ง สินทรัพย์หมดความจำเป็นหรือหากใช้ในหน่วยงานของรัฐต่อไปจะสิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายมาก สอง สินทรัพย์ยังไม่หมดความจำเป็นหรือมิใช่สินทรัพย์ที่ใช้ในราชการต่อไปจะสิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายมาก หากหน่วยงานของรัฐมีความประสงค์จะโอนพัสดุให้แก่หน่วยงานของรัฐ หรือองค์การสถานสาธารณกุศลตามมาตรา สี่สิบเจ็ด วงเล็บ เจ็ด แห่งประมวลรัษฎากรสามารถทำได้สองกรณีดังนี้ หนึ่ง กรณีหน่วยงานของรัฐได้รับจัดสรรเงินงบประมาณตามพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบเงินอุดหนุนประเภทเงินอุดหนุนทั่วไป วัสดุที่ได้มามีวัตถุประสงค์เพื่อส่งมอบสินทรัพย์ให้กับกลุ่มเป้าหมาย สามารถดำเนินการได้ตามวัตถุประสงค์นั้น โดยมิต้องขออนุมัติยกเว้นการปฏิบัติตามระเบียบ สอง กรณีหน่วยงานของรัฐได้รับจัดสรรเงินงบประมาณตามพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบดำเนินงานงบลงทุนงบรายจ่ายอื่นและงบเงินอุดหนุนประเภทเงินอุดหนุนเฉพาะกิจหน่วยงานของรัฐประสงค์จะโอนพัสดุดังกล่าวให้แก่หน่วยงานของรัฐหรือองค์การสถานสาธารณกุศลจะต้องขออนุมัติยกเว้นการปฏิบัติตามระเบียบเป็นรายกรณีต่อคณะกรรมการวินิจฉัย วิธีการโอนสินทรัพย์ระหว่างกรม หน่วยงานผู้โอน การโอนสินทรัพย์ระหว่างกรมในระบบ New จี เอฟ เอ็ม ไอ เอส ไทย ดำเนินการดังนี้ หนึ่ง มอบหมายเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องรับผิดชอบการโอนสินทรัพย์ระหว่างกรมตรวจสอบสินทรัพย์ก่อนการโอนสินทรัพย์ในระบบ New จี เอฟ เอ็ม ไอ เอส ไทย สอง จัดทำแบบรายละเอียดการโอนสินทรัพย์ระหว่างกรมจำนวนสองฉบับพร้อมกรอกข้อมูลส่วนของหน่วยงานผู้โอน สาม ส่งแบบรายละเอียดการโอนสินทรัพย์ระหว่างกรมที่หน่วยงานผู้โอนกรอกข้อมูลแล้วจำนวนสองฉบับให้หน่วยงานผู้รับโอนกรอกข้อมูล สี่ ส่งแบบรายละเอียดการโอนสินทรัพย์ระหว่างกรมที่หน่วยงานผู้โอนและหน่วยงานผู้รับโอนกรอกข้อมูลครบถ้วนแล้วจำนวนสองฉบับพร้อมกับไฟล์ข้อมูล Excel ให้กรมบัญชีกลาง ห้า สอบทานรายการโอนสินทรัพย์ระหว่างกรมหลังจากได้รับรายละเอียดสินทรัพย์ที่โอนระหว่างกรมจากกรมบัญชีกลางหน่วยงานผู้รับโอนเมื่อได้รับแบบรายละเอียดการโอนสินทรัพย์ระหว่างกรมจำนวนสองฉบับดำเนินการดังนี้ หนึ่ง มอบหมายเจ้าหน้าที่ตรวจสอบข้อมูลสินทรัพย์ก่อนการรับโอนจากหน่วยงานผู้โอน สอง สร้างข้อมูลหลักสินทรัพย์สทศูนย์หนึ่งและสร้างข้อมูลหลักสินทรัพย์ย่อยสทสิบเอ็ดถ้ามีในระบบ New จี เอฟ เอ็ม ไอ เอส ไทย สาม กรอกข้อมูลส่วนของหน่วยงานผู้รับโอนในแบบรายละเอียดการโอนสินทรัพย์ระหว่างกรมที่ได้รับจากหน่วยงานผู้โอนจำนวนสองฉบับ สี่ ส่งแบบรายละเอียดการโอนสินทรัพย์ระหว่างกรมที่ผู้รับโอนกรอกข้อมูลแล้วจำนวนสองฉบับให้หน่วยงานผู้โอน ห้า สอบทานรายการรับโอนสินทรัพย์ระหว่างกรมหลังจากได้รับรายละเอียดสินทรัพย์ที่โอนระหว่างกรมจากกรมบัญชีกลางท่านสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้จากหนังสือกรมบัญชีกลางที่กคศูนย์สี่หนึ่งศูนย์จุดสี่ทับวหนึ่งสองหกลงวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และท่านสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารของสำนักงานคลังจังหวัดมุกดาหารตามช่องทางที่ปรากฏนี้ค่ะ